เดินไปเฮ้ยเอาท่อไปไกลสิเฮ้ย ท่อเนี่ยไปไกลก่อนเอาโยนไปไกลก่อน เออให้เห็นแต่ตัวถ่ายเออ อืม เออเดินอืมถ่ายไปก่อน เออเดินไปใกล้หน่อยให้เห็นรองเท้าอย่างเดียวอ่ะเดินไปใกล้กล้องเลยให้เห็นรองเท้าอย่างเดียวอ่ะเฮ้ย เฮ้ยใกล้ไปใกล้ไปถอยไปหน่อยใกล้ไป ใกล้ไปถอยไปหน่อย เออเยอะไป เยอะไปกล้องมันตัดมัน กล้องมันมันตัดแสงไม่ทันเนี่ยกล้องมันไม่ทัน เออ นั่นแหละ อืมนั่นแหละอืมเดี๋ยวดิ้นดิ้นเดินมาดิ้นนึง ดิ้นนึงอ่ะดิ้นนึงอ่ะให้เห็นเออนั่นแหละพอ เดี๋ยวปั๊ม เดี๋ยว เดี๋ยวยืนถ่ายไปแป๊บนึงนะเดี๋ยว บอกไปบอกพี่ถ่ายเสร็จก็บอกว่าเสร็จแล้วก็ก็ถอดได้นะ แป๊บนึงนะ ได้ไหม แป๊บนึงนะยืนเฉยนะบอกว่าท่าไหนก็ไว้นะ เอ้ยหันหลังสิหันหลังดิ หันหลังดิ เออนั่นแหละ ชิดให้ขาชิดไว้ ขาชิดไว้ ขาชิดไว้เออ เออนั่นแหละ นั่นแหละเออ เอ็นั่งเข่าทิ่มได้ปะ นั่งเข่าทิ่มได้ไหมให้เห็นกล้องกล้องเห็นนะ เข่าทิ่มอะ เข่าทิ่มเลยเข่าทิ่มเลย ให้เห็นรองเท้าไม่ต้องเห็นหน้ามึงอะ เห็นรองเท้ามึงเลย ให้เห็นแต่รองเท้าอะเอ้ยนั่งดีๆดิ นั่งเข่าทิ่มลงไปอะให้เห็นนะเฮ้ยห่างๆไปดิ ห่างๆหน่อย ห่างๆกล้องเออ ดูไว้เออ อืมย้ายขาดเนี่ยมันถูไปถูมามันขาด เอ้ยนั่งสมาธิดิ นั่งสมาธิได้ปะ
นั่นแล้วก้น
ปัดด้วยเด้อแต่จะยืนนะปัดด้วยนะ เปื้อนนิดหนึ่งเปื้อนในนั้นขี้ดินเนี่ย ไปแล้ว ยื่นไปดิ ยื่นใหม่ดิ ยื่นใหม่ดิ กองพี่ไม่ต้องกลัวหมดหรอก ปัดด้วยเด้อ
อันที่ในงานนั่นด้วย
ปัดด้วยดิ เออ โอเคเดี๋ยวยืนไปก่อนตั้มยืนแช่ไปก่อน เดี๋ยวเดินขึ้นด้วยนะเฮ้ยเดินขึ้นด้วย เดินมาใกล้หน่อย เออนั่นแหละเออพอ ยืนขาเสมอไปดิ ยืนให้ขาเสมอไปดิขาน่ะ เรียงขายเสมอดิเสมอนะ เสมอแหละเดี๋ยวนั่นแหละอืมมองเห็นตัวมึงหน่อยก็ได้เห็นตัวมึงหน่อยก็ได้ นี่ เห็นหน้าเห็นตัวมึงนะก็ต้องถ่ายเยอะดิดูกล้องดิเออนะเออเห็นนะ ไอ้กล้องนะเออเห็นนะ
เสร็จยัง
เห็นแล้ว
เสร็จยัง เอ้า